ทุกชีวิต ที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย ล้วนต่างก็แสวงหาความสุข ด้วยกันทั้งนั้น เพราะพื้นฐานของทุกชีวิต ตั้งอยู่บนความทุกข์ ทั้งทุกข์ประจำและทุกข์จร ที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่แตกต่างกันไป แต่ความสุขต่างๆเหล่านั้น มักจะเป็นความสุขชั่วคราว เช่น สุขที่เกิดจากการดูภาพสวยๆ ฟังเสียงเพราะๆ ดมกลิ่นหอมๆ ลิ้มรสที่อร่อยๆ ความสุขที่อิงด้วยอามิส เหล่านี้ ไม่นานก็จืดจางห่างหาย ไม่นานก็แปรเปลี่ยนไป เพราะไม่ใช่สุขที่แท้จริง ทำให้จิตเร่าร้อนเมื่อทะยานอยาก ครั้นได้มาแล้วก็ลุ่มหลง และเศร้าสลด เมื่อพลัดพรากจากไป ตำนานในความสุขที่แท้จริงเนี่ย มีจุดเริ่มต้น และจุดสูงสุดอยู่ที่จุดเดียวกัน คือ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หน้าที่ตรงนี้เนี่ย เป็นจุดที่ปลอดความคิด แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และความสำเร็จสมหวัง เพียงเราเอาใจมาหยุดนิ่งอย่างเบาสบาย ให้ต่อเนื่องกันไป ไม่นาน เราก็จะพบกับความสุข อันเป็นอมตะที่แท้จริง มีวาระพระบาลี ที่กล่าวไว้ในเตมิยชาดกว่า บุคคล เมื่อถูกมัจจุราชครอบงำแล้วจะยินดีไปทำไม จะมีประโยชน์อะไรด้วยการแสวงหาทรัพย์ ผลไม้ที่สุกแล้ว ย่อมเกิดภัยจากการหล่นเป็นนิจ ฉันใด สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้ว ย่อมมีภัย จากความตายเป็นนิจฉันนั้น ชนเป็นอันมาก เห็นกันอยู่ในเวลาเช้า บางคน ครั้นพอตกเย็นก็ไม่เห็นกันเสียแล้ว ชนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเย็น บางคน ครั้นพอรุ่งเช้าก็ไม่เห็นกันอีก การเจริญมรณานุสติ ไม่ใช่เป็นเรื่องการมองโลก ในแง่ร้าย ที่คิดแล้วทำให้จิตใจของเราหดหู่นะจ๊ะ แต่เป็นการพิจารณาเห็นโลกและชีวิต ไปตามความเป็นจริง เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ความตาย สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา เพียงหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ตายแล้ว เวลาที่เรานอนหลับ เราเนี่ยไม่อาจจะรู้ได้เลยว่า จะมีโอกาส ให้เราได้ตื่นลืมตามาดูโลก ในเช้าวันใหม่หรือเปล่า นี่เป็นความจริงที่ต้องพิจารณากันบ่อยๆ และจะทำให้เรานำไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิต เมื่อไม่ประมาท ชีวิตก็ปลอดภัย การเดินทางไกลในสังสารวัฏ เพื่อมุ่งไปสู่พระนิพพาน ก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การเจริญมรณานุสติ มีอยู่หลายวิธีด้วยกัน พระวิปัสสนาจารย์ ในสมัยโบราณ ท่านได้รวบรวมวิธีการเอาไว้ถึงแปดอย่างด้วยกัน คือ ท่านได้พิจารณาถึงความตาย โดยอาการเหมือนเพชฌฆาต ที่เงื้อดาบขึ้น เตรียมฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ให้ประหาร เพราะความตายมาพร้อมกับการเกิด แล้วฆ่าเอาชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายไป เหมือนดอกเห็ดที่ผุดขึ้นมา ก็เอาดินติดขึ้นมาด้วย สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาก็พกพาความแก่ และความตายมาด้วยเช่นกัน เมื่อเกิดมาแล้วต่างก็บ่ายหน้าไปสู่ความตาย เปรียบดังดวงสุริยาที่ขึ้นแล้ว ย่อมมีเวลาอัสดง ท่านให้พิจารณาถึงความตาย โดยการวิบัติแห่งสมบัติ คือ สมบัติทั้งหลายในโลกนี้นะ ย่อมอยู่ได้ชั่วขณะ ที่วิบัติยังไม่ครอบงำ แต่เมื่อวิบัติครอบงำ ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ ขึ้นชื่อว่าสมบัติ ที่จะล่วงพ้นวิบัติไปได้นะไม่มีเลย ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเสื่อมสภาพไป หรือเพียงพิจารณาถึงความตาย โดยให้เปรียบเทียบกับคนอื่นๆไม่ว่าบุคคลนั้น จะเป็นผู้มียศใหญ่ มีบุญมาก มีฤทธิ์มาก มีปัญญามาก เป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างก็ต้องจากโลกนี้ไป จะไหนเลยเราจะไม่ตาย ทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันหมด ให้พิจารณาถึงความตาย โดยร่างกายนี้เนี่ยเป็นของสาธารณะ แก่สัตว์มากมาย คือ เป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์หลายจำพวก พวกที่อาศัยผิวหนังก็กัดกินผิวหนัง พวกที่อาศัยเนื้อก็กัดกินเนื้อ พวกที่อาศัยกระดูกก็กัดกินกระดูก สัตว์ที่อาศัยอยู่เหล่านั้น ต่างก็เกิดแก่ตาย ถ่ายอุจจาระและปัสสาวะอยู่ในกายนี้ ร่างกายนี้เป็นทั้งเรือนคลอด เป็นโรงพยาบาลสุสาน ของหมู่สัตว์เหล่านั้น กายนี้เป็นของสาธารณะ แก่สัตว์ต่างๆอีกหลายชีวิต ที่เรามองไม่เห็น ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เป็นปัจจัยแห่งความตาย ทั้งที่เป็นภายใน ได้แก่โรคหลายร้อยหลายพันชนิด ทั้งที่เป็นภายนอก ได้แก่สัตว์มีพิษ ทั้งธาตุพิษและไอพิษ หรือเกิดอุบัติเหตุเป็นต้น อุปมาเหมือนลูกศรหอกและก้อนหิน ที่ถูกซัดขว้างมาจากทิศต่างๆมุ่งเป้ามาที่ตัวเรา ดังนั้นอันตรายแห่งชีวิตต่างก็มุ่งมาที่ร่างกายเรานี้เนี่ย เหมือนถูกกำหนดชะตากรรมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยบุญและบาปที่เป็นตัวปรุงแต่ง ตัวเราจะเต็มใจ หรือไม่เต็มใจต้อนรับ ก็ต้องรับมือกับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้